ปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยของประเทศไทยกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตครั้งใหญ่ของพวกเราคนไทย เพราะเรามีปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ในการเก็บ ขน และกำจัดขยะมูลฝอยโดยตรง โดยต้องร่วมกันคิดและรับฟังความเห็นจากประชาชนในพื้นที่ในการเลือกวิธีการการกำจัดให้เหมาะสม ที่สำคัญต้องให้เกิดความยั่งยืน ซึ่งการที่จะแก้ไขปัญหาขยะที่สะสมหมักหมมมาอย่างยาวนานได้อย่างยั่งยืนนั้น คือต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกจิตสำนึกของประชาชนให้ตระหนักถึงปัญหาสำคัญของการจัดการขยะในชุมชนและร่วมการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ก็มีการนัดประชุมจะทำโครงการจัดซื้อขยะในตำบลโก่งธนู เรามีการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางก่อนที่จะนำมาขาย
ก็ต้องบอกว่าชุมชนเราค่อนข้างจะพัฒนาที่ดีทำให้ตอนนี้ตำบลโก่งธนูไม่มีรถขยะไม่มีถังขยะ และทำให้ได้เงินจากขยะที่รีไซเคิลแล้วเนี่ยไปขายได้ ปีหนึ่งเป็นล้านบาทครับ
ราษฎรในบ้านเกาะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับในเนื่องจากการได้จัดการขยะอย่างถูกวิธี
ปัจจุบันการจัดการขยะปลายทางหรือกระบวนการกำจัดขยะซึ่งเป็นภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีบ่อขยะที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล สี่ร้อยหกสิบหก แห่ง และบ่อขยะไม่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลถึง สองพันสี่สิบหก แห่ง หากทุกคนให้ความสำคัญและช่วยกันลดปริมาณขยะโดยเริ่มง่ายๆจากตัวเราจะช่วยให้ประเทศไทยของเราไร้ขยะได้ในไม่ช้า ร่วมกันเปลี่ยน ร่วมกันแยกขยะก่อนทิ้ง